สวัสดีค่ะ แอดมินแอร์นะคะ จากเพจ Vanguard Card Shop กลับมาพบกันอีกแล้ว แล้ววันนี้เราจะมารีวิว Starter Deck Neo Nectar กันนะคะ เป็นชุดแบบนี้นะคะ เป็นชุดที่มีทั้ง deck เริ่มต้นเล่นได้เลยกับกล่องสวยๆแบบนี้นะคะ โดยใน deck เนี่ยจะมีทั้งหมด 54 ใบ ประกอบด้วย deck 50 ใบ และเกรด4อีก 4 ใบนะคะ แล้วก็มีกล่องแบบนี้สวยงามเข้าชุดกันเลย เป็นลาย Neo Nectar แบบนี้นะคะ มีลายทุกด้านเลย สวยงามจริงๆ แบบนี้นะคะ เป็นภาคจี้ฟึบ นี่นะคะ แล้วก็ใน deck นะ อย่างที่แอร์บอกมี 50 ใบบวก 4 ใบที่เป็นเกรด4นะคะ มาแล้วเดี๋ยวแอร์มา โชว์ให้เพื่อนๆเห็นว่ามันมีอะไรกันบ้างนะคะแต่ทั้งหมดชุดนี้มันจะเป็นเอาการ์ดที่เคยออกมาแล้วนะ มารวมๆให้เป็น deck เริ่มต้นเล่นได้เลย ทีนี้แอร์ก็เลยจะไม่อ่านความสามารถนะคะ แต่จะให้เพื่อนๆเห็นว่ามันมีอะไรบ้างสำหรับใครที่อยากรู้ความสามารถนะ ก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็อ่านกันได้เลย เริ่มต้นที่ใบนี้เลยนะคะ สาวน้อยบุปผาแห่งรานังคุรัส อาซานี่ อันนี้ก็จะมี เป็นฟอยล์แบบนี้นะคะ1ใบ และไม่ฟอยล์1ใบ ก็คือในกล่องก็คือจะมี2ใบนั่นเอง ต่อมา Maiden of Flower Pistol 4ใบ Maiden of Field 2ใบ เมื่อกี้ก็เป็นเกรด3 8ใบนะคะ ต่อมาเป็นเกรด4มังกรพฤกษา ศักดิ์สิทธิ์มัลติวิตามินดากอน 2ใบ มังกรพฤกษาศักดิ์สิทธิ์ Jingle Flower Dragon 2ใบ แล้วก็เป็นเกรด4เมื่อกี้4ใบนะคะ ต่อมาเป็นเกรด2สาวน้อยบุปผาเบ่งบานเซล่า4ใบ เกรดไนท์3ใบ Maiden of Cherry Bloom 2ใบ Maiden of Gladiolus 2ใบ Coral Berry Squire 4ใบ นักรบแห่งความเศร้าโอเนียน4ใบ Maiden of Passion Flower 2ใบ วาคิรีผู้ปรับปรุงหน้าดินแพทมินิ2ใบ Maiden of Cherry Stone 2ใบ แล้วก็เกรด0กันบ้างนะคะ Maiden of Dimorphotica 4 ใบ Maiden of Daybreak 4 ใบ ฮุยยะเทอร์นิป 4 ใบ Fairy Light Dragon 4 ใบ และสุดท้ายตัวเริ่ม สาวน้อยแห่งการรอคอย ฤดูใบไม้ผลิ โอซู 1 ใบ นี่ก็ทั้งหมดคือ เนโอ เนคต้า นะคะ ที่เป็น Starter Deck ทั้งหมด 54 ใบนะ เพื่อนๆที่แบบคนไหนที่อยากจะลองเล่น เนโอ เนคต้า นะคะ หรือว่าเพิ่งเริ่มเล่นใหม่แล้วแบบอยากเล่น เนโอ เนคต้า นะ ก็สามารถซื้อเซตนี้นะคะ ก็ เริ่มเล่นได้เลยนะคะ มีทั้ง deck แล้วก็มีทั้งกล่องสุดสวยเลย แต่สำหรับคนไหนที่แบบอยากได้ให้ deck เก่งๆเลยนะคะ ก็สามารถซื้อ 2 ชุดนะคะ ก็จะได้การ์ดเก่งๆแบบละ 4 ใบครบ แล้วก็ไปจัดเล่นกันได้เลยนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เนาะที่เพจ Vanguard Card Shop หรือว่า vgcardshop.lnwshop.com นะคะ หรือมาซื้อที่ร้านได้เลย ดีโอสยามชั้น 3 นะ แล้วตอนนี้ของเราก็มีแคมเปญอีกแคมเปญหนึ่งนะคะ เผื่อเพื่อนคนไหนที่แบบยังไม่รู้นะ เรียกว่าแคมเปญ Love Vanguard Card Shop นะคะ แจกฟรี 4 รางวัลง่ายๆกันไปเลย โดยแอมมีทำคลิปที่บอกกฎกติกาการร่วมเข้าสนุกนะคะ ร่วมลุ้นรับของรางวัลกันไว้แล้วนะคะ ที่ด้านล่างคลิปนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูแล้วก็ทำตามกติกาให้ถูกต้องเพื่อลุ้นรับของรางวัลง่ายๆกันได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามในคลิปต่อๆไปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของแอร์แล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย